สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้ง ดิฉันนางสาวปวรวรรณ จันนาค่ะ
และดิฉันนางสาวพิมพ์ปริปิยเขตค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงจ้ำจี้พื้นที่เสี่ยงค่ะ สนับสนุนโดยรองเท้าคัดชูคัดใจใส่ทีไรกับทุกทีค่ะ
สบู่ตรานกเอี้ยงเกลี้ยงตั้งแต่ยังไม่ได้ขัด
ค่ะ และผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเราอีกรายหนึ่งนะคะ ก็คือกาแฟข้าวช่องรสแท้กาแฟไข่ค่ะ ช่วงนี้เราเริ่มตื่นเช้ามาทำงานนี่น้องๆนักศึกษานี่ก็ต้องตื่นไปมหาลัยใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ อืมใช่ค่ะ
ข่าววันนี้ของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะกลางกรุงเทพมหานครค่ะนั่นก็คือ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตประสานมิตรค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องราวที่เราจะนำเสนอวันนี้เนี่ยจะตีแผ่ปัญหาสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่มาใช้โรงอาหารของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมศวประสานมิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูพื้นที่จริงกันเลยค่ะ
ใช่
ส่งต่อให้คุณจินตนากันเลยค่ะ
ขอบคุณคุณปวรวรรณและคุณพิมพ์ไพลินค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารมสวประสานมิตร โดยเป็นโรงร้อนนะคะ สถานการณ์ณตอนนี้มีผู้ใช้บริการอย่างหนาแน่น โดยผู้ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นนิสิตนักศึกษาและนักเรียนโรงเรียนสาธิตค่ะ และบุคคลภายนอกก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ไปชมสถานการณ์กันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะมีผู้ใช้งานอย่างหนาแน่น ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณจินตนาค่ะก็จากที่เห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่าโรงอาหารของมศวประสานมิตรแล้วเนี่ยมีจำนวนผู้ใช้บริการเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะทำให้นักศึกษาบางส่วนเนี่ยไม่ได้รับประทานอาหารแล้วก็เข้าเรียนไม่ทันนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราไปติดตามกันที่บริเวณสถานการณ์ของโรงเย็นของมศวประสานมิตรของเราด้วยนั่นเองนะคะส่งต่อให้คุณสิริกัลยาบุญเติมต่อ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพิมพ์ไพลินและคุณปวรวรรณตอนนี้อยู่ณโรงอาหารมศวประสานมิตรโรงเย็น ตอนนี้มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก เกิดความหนาแน่น ผู้ใช้ส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษา และบุคคลภายนอก จึงทำให้นิสิตบางส่วนต้องไปรับประทานอาหารข้างนอก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนักข่าวภาคสนามทั้งสองท่านของเรามากนะคะ มศวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังกลางกรุงเทพเลยค่ะ ซึ่งมีจำนวนของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างมากรวมถึงบุคลากรท่านอื่นๆด้วยนะคะ การใช้บริการโรงร้อนขออภัยค่ะโรงร้อนและโรงเย็นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการใช้งานอย่างหนาแน่นกันเลยทีเดียวค่ะ นี่สมัยเรียนนี่คุณคิมเรียนที่ไหนมาคะเนี่ย
ก็เรียนจบจากมศวเนี่ยนะคะ
แล้วปัญหานี้นี่มีมาอย่างยาวนานหรือยังคะ
จริงๆตอนที่ดิฉันเรียนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแบบคนแน่นอะไรขนาดนี้นะคะแบบ
อืม
เข้าไปปุ๊บ โรงอาหารก็จำนวนว่างพอสำหรับนักศึกษาอยู่แล้ว
จริงเหรอคะนี่คุณเรียนที่ไหนคะเนี่ย
ใช่ค่ะ มสวองครักษ์ค่ะ
นั่นเลยค่ะท่านผู้ชมรู้เรื่องเลยค่ะมสวองครักษ์นี่ก็เรียกได้ว่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ วันนี้นะคะการรายงานข่าวของเราเนี่ยก็จะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะไปพักชมโฆษณากันสักครู่ค่ะ
ครับ